สวัสดีตอนเช้าเด้อจ้า พี่น้องเอ้ย มาทักทายพี่น้องอีกแล้วเด้อบาดนี้ <laughs> เสียหญ้ามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สามแล้วจ้า <laughs> ฮอมเข้าฮอมเข้าแล้วจ้าพี่น้อง ใกล้สิเห็นหม่องแล้วแล้ว เสียหญ้าป่านี่แล้วก็สิเข้า ก็สิขึ้นใส่ป่าเทิง ก็เป็นอันเสร็จ เสียหญ้าแล้วแล้วก็สิไล่สีดหญ้าอ้อยละจ้าบาดนี้ เอาเทื่อละอย่างเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มื้อเก่าอีกละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาไฮ่มานาคือเก่าละจ้าเนาะพี่น้องเนาะ เฮามีงานอีหยังเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดเนาะพี่น้อง ออกมาสำรวจเบิ่งมันเบิ่งอ้อย หม่องใดบ่เกิดเฮาก็ปักกะซำให้มันเกิดเนาะพี่น้องเนาะ หญ้าก็แฮงแฮงพี่น้องจ๋า คันแม่นไถเบิกแล้วก็เสียหญ้านี่ก็สิไคอยู่ แต่ว่าหังหาผู้ไถเบิกนั่นบ่มี เขาเจ้าก็บ่ว่างคือกันแหมจ้า เขาเจ้าก็ไปเฮ็ดงานเขาเจ้าคือกัน ก็เลยถากเสียเท่าที่เฮาเฮ็ดได้ล่ะจ้า มื้อนี้ก็มื้อเก่าอีกแล้วพี่น้อง ผู้ใดว่างก็มาเสียหญ้าซอยแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า พู้นเจ้เพิ่นก็เสียหญ้าอยู่ป่าพู้นล่ะจ้า เพิ่นก็ถากคือกัน มื้ออื่นเพิ่นก็สิฮอม บ่ คันมื้ออื่นเพิ่นบ่แล้ว เพิ่นก็สิแล้วมื้อฮื้อล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็เสียหญ้าอยู่พู้นล่ะ มันซุมที่สามนี่ก็เกิดสุขุมอยู่จ้า ก็ดี ก็เป็นอย่างพอใจเลยล่ะพี่น้องเอ๋ย ได้เท่าที่เฮาสามได้เนาะพี่น้องเนาะ คันต้นใดมันเกิด เฮาก็ดีใจแหละพี่น้อง <laughs> แนวสามแล้วบ่เกิดนี่ตกใจ <laughs> มันก็พวมปงอยู่จ้าพี่น้องจ้า ถากหญ้า มื้อนี้ก็ได้บ่น้อยดอกมื้อนี้ บ่ได้น้อยก็ได้หลายล่ะพี่น้องมื้อนี้ หญ้าจั่งใดจั่งแฮงกะด้อพี่น้อง เสียแล้วเสียอีก ขนาดหม่องเสียยังขึ้นอีกแหมพี่น้อง ป๊าด หญ้าแฮงคักอีหลีเด้อ เกิดขึ้นมาอีกวันนี้ ก็สิไถเบิกละจ้า ซ้ำมันบ่คันได้ใหญ่เนาะ คันมันใหญ่แล้วไถเบิกบ่ได้เด้อจ้านี่ ย่านมันถืกหัวเนาะ เนี่ย ส่ำนี่เนี่ยพอไถเบิกได้แล้วนี่ บ่เป็นหยังนี่ส่ำนี่ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ มื้อนี้ก็มีแดดจักหน้อยล่ะจ้า มีลมโกกจักหน้อยมื้อนี้ ก็บ่แม่นถึงขั้นว่าแดดจนเกินไป แต่ว่ามื้อวานนี่แดดคักตะนายเลยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อวานนี่ ป๊าด แดดจั่งใดจั่งมา แดดคักแดดแน่แท้มื้อวานนี่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิค่อยถากเล่นไป มื้ออื่นดีบ่ดีแล้วพี่น้องจ๋า ค่อยถากค่อยเฮ็ดเล่นไปเนาะพี่น้องเนาะ ได้ส่ำใดก็เอา ก็เลยมาทักทายพี่น้องละจ้า คึดฮอดพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเสียหญ้ามัน ผู้ใดเสียหญ้าอ้อยก็สู้ๆ เด้อพี่น้อง ใช้ความอดทนสูงคักอีหลีเด้อนี่พี่น้องเอ้ย หญ้าก็แฮงพอหญ้า คันหญ้าหลายก็สีดเอาพี่น้อง หญ้าอ้อยนั่น หญ้ามันนี่คันหลายก็ คันมันใหญ่เฮาก็สีดได้อยู่ คันมันน้อยนี่ ส่ำนี้นี่สีดบ่คันได้ดอกจ้า นี่ต้องเสียซะก่อน โศกออกซะก่อน <coughs> อ้าว บัดนี้สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้อง ไปทำการเสียหญ้ามันอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เฮาจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ อย่าเจ็บอย่าจน ให้มีแต่ร่ำแต่รวยเงินทองเด้อพี่น้อง ไหลมาเทมาคือเพิ่นว่าหั่นล่ะ คลิปนี้คิมมี่ชาแนลก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ ที่บ่ถิ่มบ่ปากัน คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง